เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกแปด อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ลงตรวจพื้นที่ของนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย จอนนี่มือปราบก็ยัดข้อมูลข้างเดียวให้สื่อที่เชียร์ตนเองคือช่อง เจ็ด และช่อง แปด นำเสนอ ในเชิงที่ตัวเองเป็นฮีโร่ ชาวบ้านเดือดร้อน เขาเป็นผู้นำ เจ้าหน้าที่รัฐยอมลงมาหาทางออกเพราะเสียงของเขาทำให้เกิดจอนนี่มือปราบโมเดล เพื่อแก้ปัญหาที่ดินสาธารณะ แต่แอดมินเพจ ดี อาร์ เค แอล Story เห็นว่า ที่ไม่ได้พูดในโพสต์คือ กฎหมายเดิมก็ยังมีอยู่ ถ้าบุกรุกพื้นที่กันไว้เป็นป่าไม้ ไม่เข้าเกณฑ์จัดสรร ต้องรื้อถอน ถ้ามีสิทธิ์จัดสรรได้ เช่น เป็นราษฎรยากไร้จริง ต้องเข้ากระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ ขึ้นทะเบียน รับโฉนดหรือเอกสารสิทธิ์ได้ตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด การที่อธิบดีลงมาฟัง เป็นการหาทางออกเชิงนโยบายสังคม เพื่อดูว่ามีชาวบ้านกลุ่มไหน เข้าเกณฑ์ได้จริงบ้าง ไม่ได้แปลว่าใครบุกรุกก็รอดคุกกันหมด